สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเส้นบะหมี่ไข่ ทำกินเองแบบง่ายๆ เส้นเหนียวนุ่ม อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ น้ำสะอาด น้ำมันพืช และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะแป้งสาลีเทใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ไข่ไก่ และน้ำมันพืชค่ะ จากนั้นจะขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งเข้ากันระดับหนึ่งแล้วนะคะ กวางจะทยอยใส่น้ำลงไปค่ะ นวดนวดให้แป้งจับก้อนเลยนะคะ ถ้าแป้งเหนียวติดอ่างมากไปนะคะ ให้โรยแป้งมันเพิ่มได้ค่ะ และนวดนวดต่อให้เนื้อเนียนเลย พอได้แป้งเนื้อเนียนไม่ติดอ่างแล้วนะคะ กวางจะใช้แผ่นฟิล์มคลุมไว้ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ กวางจะโรยแป้งมันที่แป้งอีกหน่อยค่ะ แล้วกวางจะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ โรยแป้งมันที่โต๊ะอีกหน่อย รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆเลยนะคะ ได้แล้วโรยแป้งมันอีกหน่อยค่ะ และจับพับจนสุดแผ่นเลยนะคะ กวางจะตัดขอบออกอีกนิดนึงค่ะ และตัดขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ กวางจะจับเส้นดึงยืดให้เส้นเล็กลงอีกหน่อยนะคะ ถ้าชอบเส้นใหญ่ๆแบนๆนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วกวางจะโรยแป้งมันอีกหน่อยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วกวางจะจับเส้นให้เป็นกลุ่มๆไว้ค่ะ โดยจะเอาเส้นมาพันๆที่มือ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่กวางทำนี้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บใส่กล่องแช่เย็นไว้ได้ค่ะ ของกวางได้แบบนี้เลยค่ะ โรยแป้งมันอีกหน่อย เดี๋ยวกวางจะลองต้มเส้นให้ดูนะคะ ตั้งน้ำต้มให้เดือด และเอาเส้นลงต้มเลยค่ะ แกว่งๆให้เส้นกระจายตัวอีกสักหน่อยนะคะ แล้วกวางจะปล่อยให้เส้นลอยๆก่อนนะคะ พอเส้นลอยมาแบบนี้ต้มต่ออีกสองนาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เท่านี้ก็ได้เส้นบะหมี่แบบอร่อยๆ เส้นเหนียวนุ่ม ที่สำคัญทำเองก็จะสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย